สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูหมูสับผัดเกี๊ยมฉ่ายนะครับ หรือว่าหมูสับผัดผักกาดดองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นเกี๊ยมฉ่ายหรือผักกาดดอง ถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยก็จะมีเป็นแบบกระป๋องนะครับ หรือว่าเป็นถุงเนาะในตามร้านสะดวกซื้อ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่ซื้อมาแบบเป็นถุงนะครับ มันก็จะมีใบมาด้วย เราก็เลือกเอาแค่โคน เอ่อ ของผักกาดเนี่ยมาทำเป็นผัดเกี๊ยมฉ่ายครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูสับครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ เราก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ กระเทียมนะครับ เราก็นำมาสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มความข้นนะครับ อ่า ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะเอาน้ำนะครับ เทใส่แป้งข้าวโพดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมนำไปหยอดในขั้นตอนตอนผัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตั้งกระทะนะครับ เริ่มผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็น อ่า กระเทียมลงไปครับ จากนั้นก็เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยครับ นี่เลยนะ นะครับ ต่อไปนะครับ เหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นหมูสับลงไปนะครับ จากนั้นก็ผัดจนสุกครับผัดจนหมูสับได้ที่แล้วนะครับ ก็เตรียมผักกาดของเรานะครับ ใส่ลงไปได้เลยเนาะ ผักกาดดองนะ ใส่ลงไปครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้ากันสักเล็กน้อยครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นผงปรุงรสครับ ซอสหอย ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมคนแป้งกันครับ เราจะหยอดแป้งลงไปประมาณสองช้อนนะครับ ก่อนที่เราจะหยอดลงไปก็จะใช้ช้อนเนี่ยคนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็หยอดลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ผัดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมโรยผักกันแล้วนะ นะครับ โรยผักลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะผัดกลบไปกลบมาสักแป๊บหนึ่งครับ พอแค่ต้นหอมของเราเนี่ยสลดลงแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ เมนูนี้นะครับ ทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานกับข้าวต้มก็ได้นะครับ ใครชอบทานเมนูนี้กันบ้างครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆสีสันน่ารับประทานมากๆเลยครับ ตักใส่จานเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดหมูสับเกี๊ยมฉ่ายนะครับ หรือว่าผัดผักกาดดองหมูฉ่ายก็เป็นสไตล์จีนๆเนาะเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ